สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะคะ ของหุ้น เอ เอ วี นะคะ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามนะคะ ของคุณสุจิตราพรนะคะ ซึ่งได้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ว่าขอให้วิเคราะห์หุ้น เอ เอ วี นะคะ หุ้น เอ เอ วี นะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับสายการบินนะคะ ไทยแอร์เอเชียนะคะ ค่ะ เราก็มาดูพื้นฐานหุ้นก่อนเลยนะคะ มาดูข้อมูลหุ้นจากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์นะคะ พี อี นะคะ พี อี ของหุ้น เอ เอ วี เนี่ยก็ดูไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นหุ้นที่ขาดทุนนะคะ ขาดทุนมา สอง ปีติดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น พี อี เนี่ยก็จะดูไม่ได้นะคะ ส่วน พี บี วี เนี่ยนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่านะคะ ถ้าดูที่ พี บี วี เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานทางบัญชีนะคะ เมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีแล้วเนี่ย ราคาหุ้นจะอยู่แค่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่าเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของมูลค่าหุ้นทางบัญชีนะคะอัตราผลตอบแทนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ดูไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นหุ้นขาดทุนนะคะ นโยบายการจ่ายเงินปันผลนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะคะ ว่าจะจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าพูดในแนวว่าให้คำนึงถึงผลประกอบการนะคะ และสภาพคล่องกระแสเงินสดและสถานะการเงินของบริษัทนะคะเรามาดูที่แท็บงบการเงินนะคะของ เอ เอ วี นะคะ เอ เอ วี เนี่ย ณ ปัจจุบันไตรมาสที่หนึ่งปีหกสามเลยนะคะ ก็ติดลบอยู่นะคะ ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ไตรมาสแรกนะคะ คาดว่าไตรมาสที่สองก็น่าจะขาดทุนต่อเนื่องนะคะ ปีนี้ทั้งปีเนี่ย เอ เอ วี น่าจะขาดทุนนะคะ เพราะว่าได้รับผลกระทบเต็มๆเลยนะคะ จากโควิดนะคะ ซึ่งก็ทุกสายการบินก็ได้รับผลกระทบเหมือนๆกันนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกประมาณปีหน้าเนี่ยจะสามารถดำเนินกิจการได้เป็นปกติหรือยังนะคะ ช่วงนี้ก็ไตรมาสที่สองผ่านไปแล้วนะคะ ไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ก็ยังซบเซาอยู่นะคะ และเมื่อเราดูงบการเงินย้อนหลังนะคะ ของปี ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะคะ จะเห็นว่า เอ เอ วี เนี่ยกำไรเนี่ยนะคะ ลดลงต่อเนื่องนะคะ สี่ ปีย้อนหลังเนี่ยลดลงตลอดเลยนะคะ จนมา ปี หกสอง เนี่ยเริ่มขาดทุนนะคะ ขาดทุนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทนะคะ คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็หุ้นละ สิบ สตางค์นะคะ จนมาถึงปัจจุบันก็ยังขาดทุนอยู่ มาดูที่อัตรากำไรสุทธินะคะ อัตรากำไรสุทธิเนี่ยย้อนหลัง สี่ ปีเนี่ยก็จะสังเกตว่าอัตรากำไรสุทธิก็ลดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ลดลงเป็นขั้นบันไดเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวโน้ม ที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะสำหรับ รายได้ของบริษัทนะคะ ส่วนผลตอบแทนในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ก็ลดลงเช่นกันนะคะ ส่วนทางด้านราคาหุ้นเนี่ยนะคะ มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ สามบาทห้าสิบสาม สตางค์นะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบ นะคะ ก็ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานพื้นฐานทางบัญชีอยู่นะคะ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่านั่นเองนะคะ อ่าส่วนเรามาดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่สักหน่อยนะคะ ผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ มีกองทุนด้วยนะคะ หลาย หลายกองเลยหลายกองเลยนะคะ ของกองทุนเปิดบัวหลวง กองทุนบัวหลวง ส่วนใหญ่จะเป็นบัวหลวงนะคะ ค่ะ ก็แสดงว่ามีกองทุนถือถือหุ้นอยู่เยอะพอสมควรนะคะ ส่วนในด้านการจ่ายเงินปันผลเนี่ย ข้อมูลการจ่ายเงินปันผลเนี่ยนะคะ เท่าที่ดูย้อนหลังมาเนี่ย ก็ปีที่แล้วขาดทุนนะคะ ปีที่แล้วก็ไม่ได้มีการจ่ายเงินปันผลนะคะ ปี หกสอง ทั้งปีนะคะ แล้วมาปี หกสาม ปีนี้ก็มีการ งดจ่ายเงินปันผลอีกเช่นกันนะคะ สองปีติดแล้วนะคะ สำหรับ เอ เอ วี นะคะ ตอนนี้เรามา ลองดูกราฟทางเทคนิคกันบ้างนะคะ ว่า เอ เอ วี เนี่ย จะน่าสนใจเข้าไปเก็บหรือไม่อย่างไรนะคะ เรามาที่สยามชาร์ต ดอท คอม นะคะ ทุกท่านสามารถเข้ามา หาหากราฟข้อมูลหุ้นรายตัวได้ที่สยามชาร์ต ดอท คอม แบบฟรีๆเลยนะคะ ขอขอบพระคุณสยามชาร์ต ดอท คอม มากๆนะคะ ที่ให้โอกาสนักลงทุนได้เข้ามาใช้บริการของเว็บไซต์ของของท่านนะคะ เราก็พิมพ์ เอ เอ วี เข้าไปค่ะ ก็มาดูที่ Time Frame Day ก่อนนะคะ Time Frame Day เนี่ย จะสังเกตได้ว่า AAV เนี่ยเป็นหุ้นขาลงนะคะ เริ่มเป็นหุ้นขาลงตั้งแต่จุดนี้นะคะ เนี่ยจุดที่ เส้น อี เอ็ม เอ สีแดงเนี่ยนะคะ ตัดกับเส้น อี เอ็ม เอ อื่นๆเนี่ยนะคะ แล้วเกิดจุดสีแดงขึ้นตรงนี้นะคะ จุดสีแดงตรงนี้นะคะ ก็เป็นการบอกว่าเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงแล้วนะคะ ตั้งแต่ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ที่เกิดสัญญาณตรงนี้อย่างชัดเจนนะคะ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะ ราคาหุ้นก็ได้ หลุดแนวรับนะคะ หลุดแนวรับ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แนวรับของ AAV นะคะ ก็คือจุดตรงนี้นะคะ จุดตรง ตรงเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงเนี่ยนะคะ ก็คือแนวรับ ซึ่งหลุดมานะคะ บาทแปดสิบ บาทแปดสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ เป็นแนวรับ แล้วก็หลุดมาแล้ว หลุดมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็เหลือ ราคาล่าสุดนะคะ ปิดที่ จุดต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ปิดที่หนึ่งบาทแปดสิบได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็ ส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับ Time Frame Day นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราดูเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะคะ ประกอบด้วยนะคะ จะเห็นว่า อ่า นะคะ จะเห็นว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็เกิดจุดสีแดงเหมือนกันนะคะ ซึ่งจุดสีแดงเนี่ยก็คือเป็น เป็นจุดกลับตัวนะคะ จากขาขึ้นเป็นขาลงนะคะ ขาขึ้นก็คือจุดสีเขียวตรงนี้นะคะ จุดสีเขียวนั่นก็คือจุดแนวโน้มนะคะ จุดกลับตัวที่บอกว่าเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นนะคะ แล้วก็ พยายามจะขึ้นแต่ว่าขึ้นไม่ผ่านนะคะ ก็ตอนนี้สัญญาณก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนกลับตัวจาก ขาขึ้นเป็นขาลงนะคะ สำหรับ ท่านที่ สนใจหุ้นตัวนี้นะคะ แล้วก็รอที่จะเก็บหุ้นตัวนี้อยู่นะคะ ก็แนวรับถัดไปนะคะ ของ AAV ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเอ่อ บาทหกสิบเก้านะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ารับไม่อยู่นะคะ ก็ จะมาจุดนี้เลยนะคะ หนึ่งบาทสี่สิบสองนะคะ อ่า แล้วสำหรับในส่วนของ อ่า ถ้าเราจะถือยาวจริงๆเนี่ยนะคะ ก็จะแนะนำนะคะให้ดู ให้ดูเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยเป็นหลักนะคะ เส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ย ตอนนี้ก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเส้น อาร์ เอส ไอ นะคะ ไหลลงมาถึงจุดจุดล่างเนี่ยนะคะ จนเกิดกากบาทสีเขียวเนี่ยนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าเกิด oversold นะคะ ก็คือมีการขายมากนะคะ เกินนะคะ จนทำให้เกิดสัญญาณนะคะ เหมือนจุดจุดนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ AAV นี่จะเกิดสัญญาณบ่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เกิดสัญญาณ oversold นะคะ oversold ก็คือมีการขายมากเกินนะคะ และตรงนี้นะคะก็ ลุ้นอยู่นะคะว่าจะจะลงมาให้เกิดสัญญาณอีกหรือไม่นะคะ ก็มีโอกาสเกิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ผลประกอบการเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทั้งไตรมาสหนึ่งผ่านไปแล้ว ไตรมาสสองเนี่ยก็คาดว่า ก็จะขาดทุนหนักอีกนะคะ มากกว่าไตรมาสที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็มีโอกาสที่จะไหลลงมาอีกนะคะ ถ้าสำหรับท่านที่อยากจะช้อนหุ้นตัวนี้นะคะ ก็ รอสัญญาณนะคะ กากบาทสีเขียวก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อย เก็บนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นของ time frame day นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู time frame week บ้างนะคะ ลองมาดู week กันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่า ในเรื่องของ time frame week เนี่ยนะคะ ก็ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ก็ตัดกันนะคะ แล้วก็เกิดจุดสีแดงนะคะ จุดนี้ก็คือ time frame week เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับ time frame day เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นสัญญาณที่บอกว่าเป็นสัญญาณขาลงนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนหรือจุดกลับตัวของแท่งเทียนนะคะ จากขาขึ้นเปลี่ยนเป็นขาลงนะคะ แต่ตรงนี้เราก็ไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าจะลงมามากน้อยแค่ไหนนะคะ จะลึกแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะลงมาแค่ พักฐานแค่หน่อยเดียวแล้วก็ไปต่อ อันนี้เราก็ ต้องมาติดตามนะคะ สิ่งที่จะบอกได้ชัดเจนเลยก็คือผลประกอบการนะคะ เราต้องรอผลประกอบการออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าผลประกอบการออกมาไม่ดีเนี่ยราคาก็จะไหลลงมานะคะ เส้น อาร์ เอส ไอ ก็จะตกลงมาเช่นกันนะคะ ลองมาดูที่ Time Frame Month บ้างนะคะ สำหรับ AAV นะคะ จะสังเกตว่านะคะ Time Frame Month เนี่ย เส้น AAV เนี่ยนะคะก็ยังเป็นขาลงนะคะ อย่างต่อเนื่องเป็นขาลงมาตั้งแต่ปี ตรงนี้แล้วนะคะเนี่ยจุดจุดสีแดงเนี่ยนะคะ ที่บอกว่าเป็นขาลงเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ แท่งนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วเริ่มไหลลงมาตั้งแต่ สองพันสิบแปด แล้วนะคะ มิถุนายน สองพันสิบแปด เริ่มไหลลงมาแล้วนะคะ แต่ว่าสัญญาณเนี่ยมาชัดเจนนะคะ ก็เดือน แปด สองพันสิบแปด นะคะ เป็นขาลงมาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็จนมาถึงช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยนะคะ แล้วก็มาทำจุดต่ำสุดนะคะที่ หนึ่ง บาทนะคะ พอมาเดือนเมษาเนี่ยก็สามารถที่จะเบรกนะคะ เบรกขึ้นไปได้นะคะ ไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบหก นะคะ แล้วก็เดือนพฤษภานะคะ ก็ยังสามารถเป็นแท่งเขียวได้นะ ขึ้นไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ พฤษภามิถุนาก็พยายามขึ้นไปแตะเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงใน Time Frame Day แล้วนะคะ ขึ้นไปเทสมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ไม่ผ่านย่อตัวลงมานะคะ เส้น อี เอ็ม เอ สีแดงเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นแนวรับสำคัญใน Time Frame Month เลยนะคะ ถ้าอยู่ใน Time Frame Month เนี่ย เส้นกราฟสีแดงก็คือแนวรับที่อยู่ใน Time Frame Month นะคะ ถ้า เอ เอ วี นะคะ สามารถขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงได้นะคะ หรือไปยืนอยู่บนแนวรับ จุดนี้ได้นะคะ แนวรับตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังขึ้นมาไม่ได้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านนะคะที่ สองบาทสามสิบเจ็ด นะคะ ถ้าสามารถมายืนจุดจุดนี้ได้ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เพราะว่ามายืนได้อยู่บนแนวรับแล้วนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ เอ วี ก็ยัง ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปอยู่บนแนวรับได้นะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้ก็เป็นแนวรับอีก เป็นแนวรับพอดีอีกแนวรับหนึ่งนะคะ หนึ่งบาทแปดสิบ เนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเรามาดูที่เส้น เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ ของ Time Frame Month เนี่ยนะคะ ก็ เอ เอ วี เนี่ยส่งสัญญาณที่ดีใน Time Frame Month นะคะ เพราะว่าเส้นกราฟเนี่ยตัดกันและเกิดจุดสีเขียวเนี่ยนะคะ จุดสีเขียวเนี่ยจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ากำลังจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะคะใน Time Frame Month นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีมากนะคะ ที่ส่งมาใน Time Frame Month นะคะ เป็นจุดกลับตัวของ Time Frame Month นะคะ ส่วนใน ไอ เอส ไอ เนี่ยนะคะ ก็อยู่ในโซนต่ำๆ ในโซนล่างอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเราดูจาก Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Week แล้วเนี่ย เขายังมีโอกาสย่อตัวลงมาอีกนะคะ ก็รอที่ผลประกอบการออกมาก่อนนะคะ ถ้าผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยออกมาไม่ดีเนี่ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาอีกนะคะ เราก็รอสัญญาณก่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์นะคะ หุ้น AAV นะคะ วิเคราะห์กราฟทางเทคนิคนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะ ทางช่อง นักสะสมหุ้นปันผลนะคะ ก็มิได้ชี้ชวนให้ซื้อหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะคะ การตัดสินใจอยู่ที่ท่านเพียงผู้เดียวนะคะ หาความรู้ให้มากๆค่ะ เพื่อความมั่งคั่งในอนาคตนะคะ เพื่อความสำเร็จในการลงทุน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ